อย่างละหนึ่งชุดจะก็พอ สาธุ สาธุ ทุกท่านร้อยไหม หันมานี้ ได้เห็น สาธุ ชุดละ100มา สาธุ อันนี้ถวาย ออนไลน์กัน สาธุ นิพพานทางสถานเนาะตรงท่านทั้งสอง ได้รับพรสนะ ยะถาวรีวหาภูตาโปเรนติสาคลังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุตกัมปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพ ปุริสุสังกัปปาจันโทปรณโสยถามณิโช ติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาติภวันวัตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุจจปจายิโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระตังก็มีความสุขอีตังพระนังตังนิพพานังกลางน้องก็มีของตัวสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง สาธุสาธุจะเริญพรก็เสร็จสิ้น